Ninia make um pasta, but Ninia call it snow waffle pasta.
โอเค
เราก็ทำเจลโล่อยู่ตรงนั้น
โอเค ยายจะสอนลินเนีย นี่ ยายจะสอน
ได้แล้วนะได้แล้วนะทำแล้ว
เขย่าแบบนี้ด้วย นี่จับอย่างนี้แล้วเขย่าอย่างนี้ นี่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 เห็นไหมอ่ะทำสอนไปด้วยไงเอาทำ
ให้มัน crack นิดนึงฮะเราต้องมีสมาธินะคะ
นี่เหลือสมาธิ <laughs> สมาธิแตก <laughs> เอาโอเค
เกือบเสร็จแล้วค่ะ
อ่าเสร็จแล้วเก่งมาก
ลูกเกือบ
อ่าต่อไปทำอะไรต่อไป
ลูกเกือบเสร็จแล้วเกือบเสร็จแล้ว
อ่าต่อไป อ้าวหลังจากนั้นทำแป้งเป็นหลุม เอามุบออกมา มุบออกมาให้มามีสอน
Volcano ลูกก็จะใส่ไข่
จะได้กินไหมเนี่ย ตั้งใจ
ไม่กล้า
เทเข้าไปในหลุม เออ หลุมอุกกาบาต
หมดเลยเหรอ
เออ เท ค่อยๆเท
ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า
เออ อย่าง เทอีกเทอีกได้ อ้าว
อันนี้เหรอ
อ่า เทไปเลย นั่น นั่นแหละ เทไปอีก หลุมมันเล็กไปหรือเปล่า อ่ะ
เล็กเกินไป
เอามามีช่วยมามีช่วย
มามีช่วย
เออมามีช่วย
โอ้ ย
เห็นไหมหลุมมันเล็กไป
โอ้
โอ้
ย
หลุมมันเล็กลูก
โอ้ my god
ไม่เป็นไรเอา เอาแป้งเอาแป้งล้อมเอาแป้งล้อมเออแป้งล้อมไว้นั่นแหละหลุมมันเล็ก
เราจะทำเป็น castle snow
เออ
อ่ะ mix ลิเนีย
อ่ะมีทีนี้มือขยำ
เรา ทำเจลโล่นะคะ ทำเจลโล่นะคะ
รอให้มันเย็นก่อนอ่ะ
เย็นแล้ว
ตอนนี้ละลายแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่ะละลายทิ้งไว้เดี๋ยวไปใส่พิมพ์เอาพิมพ์มาใส่นะ อ่ะโอเค
เจลโล่ใหญ่
เออ
ยาย ไหนแม่ หมู
So now to spread flour นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเนจะ put it on ให้มัน tasty ยัง ให้มัน stretch นิดนึง
เราจะได้กินขี้มือลินเดีย
Double
<laughs> เอาทำต่อไปเดี๋ยวจะออกมาเป็นยังไงมาคอยดูกันนะคะคุณผู้ชม
ซ่านวด โอ้ นวดไปเรื่อยๆห้ามทำแบนๆเหมือนทำเหมือนที่แม่ทำอ่ะ
เออ
เออ
เอออ่ะนวดต่อไป เออเนี่ย เก่งเว้ย วันนี้ได้กินขี้มือแล้ว <laughs> เออเออ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะออกมาเป็นหมูหรือจ่านะคะ ตอนนี้ก็ให้ลินเนียนวดไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนแป้งมันจะแข็งๆไปหรือเปล่านะ ฮะ แข็งไหม
นิดนึง
เออ อ่ะเดี๋ยวมาดูต่อ ยังได้หรือยังนั่น ได้แล้วยังดูดิ
ได้แล้วก็พักแป้งไว้
อ้าวพักแป้ง
ไม่ให้มันนวดไปก่อนแต่เพื่อนแค่บอกว่าถ้ามันได้
อ่านวด เร็วได้ที่ได้ทางแล้วแลบไว้แลบเก็บไว้ให้มัน ให้มันแบบเซตตัวก่อนอ่ะแลบเออ อ้าวอันนี้ฝีมือลินเดียด้วยมามิด้วยช่วยกันนะคะลินเดียไม่ได้ทำคนเดียวหรอก มามิสอนอ่ะ อ่ะเร็ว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 หนึ่งสองสามเอาอีกรอบหนึ่ง อ่ะมามิช่วยมามิช่วยอ้าวโอเค แล้วเก็บไว้กี่นาทีคะ ทูอะไร
Two
Hour
two hours
อ๋อสองชั่วโมงเหรออ่ะโอเค เดี๋ยวสองชั่วโมงมาดูกันนะคะ
ให้ต้อง gentle
อ่า
เราไม่ gentle เดี๋ยวมันฟ้าแล้วก็เราต้องทำ
โอเคสองชั่วโมงอาริเนียสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค good job
จี เจ็ด
เก่งมาก เดี๋ยวมาดู
เจ็ด หนูนะ
ครึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมง
เนี้ยค่ะ เนี้ยค่ะเนื้อชื่อเนี้ยมากับเจ้า มากับยาย
ต่อไป
ลาลา
<laughs> บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย